จังหวัดอุบลราชธานีเปิดกิจกรรมชมเทียนอุบลยนได้ตลอดเดือน ผู้ว่าอุบลนำชาวท่าไหดำนาข้าวแสงแรกอุบลราชธานี ม.อุบลร่วมกับเครือข่ายจัดการแข่งขันแนวคิดทางธุรกิจระดับนานาชาติ เปิดตัวภาพยนตร์ศรีเมืองใหม่ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ
กราฟระดับน้ำท่าแม่น้ำมูล สถานี เอ็ม เจ็ด สะพานสิริประชาธิปไตย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด ระดับน้ำ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งสาม เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองสี่ เมตร จากเมื่อวาน สูงกว่าปีที่แล้ว หนึ่งจุดหกหก เมตร อัตราการไหล หนึ่งพันสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ ห้าร้อยสอง รายผู้ป่วย พี ซี อาร์ สิบห้า ราย เอ ที เค สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ติดเชื้อในพื้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย มาจากต่างจังหวัด สาม ราย รักษาในโรงพยาบาล ห้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยนอก โอ พี เอส ไอ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบสาม ราย จำนวนผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยสะสม สองแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบสาม ราย การรักษาหาย สองแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย รายใหม่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ราย กำลังรักษา สี่พันสามร้อยสิบสี่ ราย ในโรงพยาบาล สามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเปิดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ชมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
เมืองพื้นบ้าน มีการจำหน่าย
ที่วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน โดยเป็นห่วงที่สามของกิจกรรมต่อเนื่องการจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสลิสาพิรมรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสาคู นายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเจตเต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมท่องธรรมในเทียน ยนเทียนในสวน มีการจัดแสดงต้นเทียนประเภทแกะสลัก ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ ต้นเทียนโบราณที่ได้รับรางวัลจากการประกวดต้นเทียนพรรษา ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ด ต้น คือต้นเทียนประเภทแกะสลักประกอบด้วย วัดพระธาตุหนองบัวขนาดใหญ่ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อขนาดกลาง อำเภอกันทรารมขนาดกลาง ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ประกอบด้วย วัดใต้ท่า ขนาดกลาง วัดสารพัดนึกขนาดเล็ก ต้นเทียนประเภทเทียนโบราณประกอบด้วย อำเภอสว่างวีระวงศ์ขนาดใหญ่ อำเภอทุ่งศรีอุดมขนาดใหญ่ กิจกรรมทำเทียนทำบุญ มีการสาธิตทำขันหมากเบง การจุ่มดอกผึ้งถวายพระธาตุ และกิจกรรมบูชาพระธาตุ กิจกรรมตลาดแลงเมืองอุบล มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มแบบพื้นบ้าน จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และการแสดงศิลปวัฒนธรรม จัดกิจกรรมทุกวันศุกร์วันเสาร์ กิจกรรมการแสดงดนตรีในสวน ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมธรรมนาฏกรรมประกอบแสงเสียงชุดบุญธริกามารุตการจัดกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐภาคเอกชน ชุมชนร่วมบูรณาการขับเคลื่อนจัดกิจกรรมขึ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำต้นเทียนที่ได้รับรางวัลการประกวดต้นเทียนพรรษา มาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงการจัดงาน ซึ่งนับเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งต่างๆที่สวยงาม ภายในจังหวัดอุบลราชธานี ทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ในพื้นที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ชิมยัง กินไปเบรกมาแล้ว เดี๋ยวชิมชิมอันหนึ่งแล้วกันนะนี่ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยว อะไรนะอะไรนะ แกละนาย ร้อนนอกก็มี
ข้าวใหม่นะครับ
ยังไงอ่ะให้มันเริ่มเริ่มอย่างนี้
อ่านะครับลูกไม่ ทานก็คือใส่ไข่ก็จะมีความอร่อยขึ้นมาอีก น้องมอส Stadium
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำส่วนราชการผู้นำชุมชนนักเรียนและชาวบ้านท่าไหอำเภอเขื่องในดำนาข้าวแสงแรกอุบลราชธานีพร้อมพัฒนาส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมูลค่ากระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ท่าน
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาลิสา ภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี นายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีในอำเภอเขื่องในนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห กำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนและชาวบ้านท่าไห ร่วมดำนาข้าวแสงแรกณแปลงนาบ้านท่าไห ตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีความโดดเด่นในหลากหลายด้านโดยได้ประกาศตัวเป็นเมืองสี่แสงประกอบด้วยแสงที่หนึ่งคือแสงแรกแสงตะวันขึ้นก่อนใครในสยามที่ภาชนะใด และเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ชุมชนแสงแรกได้แก่ผ้าแสงแรกปลาแสงแรกกล้วยแสงแรกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แสงแรกทุเรียนแสงแรกและข้าวแสงแรกแสงที่สองคือแสงเทียนงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแสงที่สามคือแสงธรรมอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีจำนวนวัดมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศและมีพระอริยสงฆ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของพระพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเป็นจำนวนมากได้แก่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชาสุภัทโท และแสงที่สี่คือแสงโซลาร์เซลล์โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำเขื่อนสิรินธรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจากการแนะนำข้าวแสงแรกของคุณหญิงพันทองมณีสินบริษัทข้าวแม่จำกัดพบว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพต้องใช้ความพยายามและองค์ความรู้เป็นอย่างมากทำให้ข้าวแสงแรกเป็นข้าวหอมแดงที่มีคุณประโยชน์ด้านโภชนาการเหนือกว่าข้าวทั่วไปโดยมีดัชนีน้ำตาลต่ำช่วยขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายช่วยลดอัตราการเกิดของมะเร็งลดอัตราความเสี่ยงของโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคความจำเสื่อมไขข้ออักเสบและชะลอวัย โดยจังหวัดอุบลราชธานีจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพสูงแบบข้าวแสงแรกพร้อมส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมูลค่ากระจายรายได้สู่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไป
ท่านครับท่านชนะนะครับท่านครับลานะครับท่านผู้มีเกียรติครับท่านผู้ว่ากำลังจะถึงป้ายแล้วครับท่านครับขอท่านชูก้าวที่เหลือเลยครับท่านครับก้าวที่เหลือโอ้โหผมมือท่านมาเบิ่งแล้วถึงป้ายแล้วครับโอ้ถึงป้ายแล้วครับนี่ท่านเกษตรอำเภอไม่มีปลิวนะครับ ขอบคุณเจ้าพ่อเงินหน้านะครับคุณพ่อนิวัฒน์ท่านพงษ์รัตน์วิโรมรัตน์วันนี้ท่านเดินทางมาร่วมกิจกรรมดีๆครับที่นี่ ทุ่งนาบ้านมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับท่านผู้ว่าของเราครับท่านพงษ์รัตน์วิโรมรัตน์ท่านผู้
เปิด
ท่านผู้มีเกียรติครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยังอยู่นะครับท่านทรงพลวิชัยราชการต่อนะครับที่ศาลากลางนะครับวันนี้ท่านได้กรุณาเดินทางมานะครับให้ ต่อไปนะครับคุณคุณแม่ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณท่าน
เคยดำนาไหม เคยไหม
เราจะให้ราคาถูกกว่าข้าวเหนียวที่โรงงาน
มันจะนึ่ง
คือเราซื้อข้าวข้าวเปลือกไปนี่นะคะข้าวเปลือกยากับโปรตีนบางตัวที่มี
ข้าวแสงแรก
แสงออร่าไงคะท่าน
ใช้ใช้พูดถึงแสงอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้พูดถึง
แสงออร่า เป็น
อะไรสิถูกไหมลองจับจับก่อน
คือคือมัน
อย่างเช่นถ้าถ้าถ้าเขาบอก
เราไปหุงแล้วชิมดูนะคะ
ท่าน พงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับอำเภอชำนาญ
เรียนดิ
นะครับเรา
ตามท่านนั่นแหละค่ะ
แสงแรกแสงแรก
เพื่อที่จะทำซูชิแล้วก็คนบางคนเนี่ย
เออมันก็มันก็จับตัวดีนะ
ทางด้านมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจัดการแข่งขันแนวคิดทางธุรกิจระดับนานาชาติ International Young Startup Contest สองพันยี่สิบสอง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากกองการต่างประเทศสำนักปลัดกระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรนุช ปวงสุขผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และการศึกษานานาชาติกล่าวต้อนรับผู้แทนกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผู้แทนจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาผู้แทนจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวสปป.ลาวผู้แทนจากเวียดนามและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวลิตถิ่นวงศ์พิทักษ์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการและผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดการแข่งขัน โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมยูเพรส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำหรับการแข่งขัน International Young Startup Contest สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ มีทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบสอง ทีม ประกอบด้วย ทีมจากประเทศกัมพูชาจำนวน สอง ทีม ทีมจากสปป.ลาวจำนวน สอง ทีม ทีมจากประเทศเวียดนามจำนวน สอง ทีม และทีมที่ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากประเทศไทยจำนวน หก ทีม ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม Gen A Tech จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้รับรางวัลชนะเลิศเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ทีม สาม เอส ทรี เอส จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เงินรางวัล สามหมื่น บาท ทีมมิดิจาก National University of Laos ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล สองหมื่น บาท ทีมมามิโปโกะจากมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับรางวัลชมเชยเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
และทีมเป๊ปเยสจากกัมพูชาได้รับรางวัลชมเชยเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
And once again, on behalf of Ubon Ratchathani University.
เปิดตัวภาพยนตร์ศรีเมืองใหม่ ภาพยนตร์ท่องเที่ยววิถีใหม่ที่ถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี จุซอยจ้ำเอนเตอร์เทนเมนต์ เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องศรีเมืองใหม่อย่างเป็นทางการ กับภาพยนตร์โดยเติร์กธนเดชรามสมภพ ผู้กำกับสายท่องเที่ยวหัวใจอีสาน โดยมีนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ สสอุบลราชธานีเขตเจ็ด นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายทรงพลวิชัยขัดคะนายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานีเข้าร่วมในงานพร้อมทั้งชมภาพยนตร์ในรอบสื่อมวลชน ภาพยนตร์ศรีเมืองใหม่เป็นภาพยนตร์การท่องเที่ยววิถีใหม่ที่ถ่ายทำในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเรื่อง เพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี และยังสอดแทรกเรื่องการท่องเที่ยวในยุคโควิด ให้รับชมอย่างสนุกสนาน นำแสดงโดยนกพงศกรนามวิหกจากภาพยนตร์เรื่องอีหลาเอ๋ย และนักแสดงคนอุบลอีกมากมาย กำกับภาพยนตร์โดยเติร์กธนเดชรามสมภพ ผู้กำกับสายท่องเที่ยวหัวใจอีสาน ที่กำลังมีผลงานภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เลือกใช้นักแสดงหน้าใหม่ทั้งหมด เพื่อให้หนังดูสมจริง และถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด พร้อมนำเสนอเป็นภาษาอีสานและภาษาระยองที่หาฟังกันได้ยากในปัจจุบัน ภาพยนตร์ถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยว สิบแปด แห่งใน สิบห้า อำเภอ ตามสไตล์หนังแนวโรดมูฟวี่ที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัดวาอาราม อุทยานแห่งชาติ และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้ผู้ชมได้สัมผัสความสวยงามหลากหลาย เหมือนได้เที่ยวไปพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ สำหรับเรื่องย่อศรีเมืองใหม่ ไม่ใช่แค่ชื่ออำเภอ แต่เป็นชื่อของตัวละครหลักทั้งสามที่จะพาคุณออกเดินทางไปพร้อมกับเหล่าเพื่อน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และเพื่อนร่วมทาง ภาพยนตร์อีสานรถมูฟวี่เรื่องแรกของไทย ที่นำเสนอเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาเต็ม สิบ ปี ที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้งในงานศพของเพื่อนในกลุ่มที่เสียชีวิต จากการผูกคอตายด้วยโรคซึมเศร้าหลังตกงานในช่วงโควิดระบาดหนักพร้อมทิ้งปมปริศนาให้เพื่อนๆได้ไปทำร่วมกัน ทำก่อนแยกย้ายด้วยกฎเหล็ก สาม ข้อตลอดการเดินทางคือ หนึ่ง ต้องโบกรถไปเหมือนที่เธอไป สอง ต้องใช้เวลาเดินทาง สี่ วัน สาม คืน เพื่อไขปริศนาที่เธอซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆ และ สาม ใครที่ได้ยินการอ่านจดหมายฉบับนี้ต้องเดินทางไปด้วย โดยไม่มีข้อแม้ และคุณเองจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วย
โตสร้างหมองนี่หลายแมันบ่ ก็เลยพาสร้างหมู่สร้างอันนั้นสร้างอันนี้ไปเบิดน่ะ
ผิดกันจนได้ แล้วสรุปทริปนี้ มันสิรอดบ่นี่
เป็นบ้า หินมันก็อยู่ของมันอยู่นี่สิเอาไปเฮ็ดหยังคันเป็นโตโตมักบ่คันให้คนแยกโตออกไปจากหมู่
เธอคนสวยเป็นใครทำไมสวยจัง
คอยปุ่นมันได้พูนอ้วน พุ่งตุยตุยดำดำแบบที่มันบ่มักนี่สาธุ
ไม่ไปสำหรับเสีย ก็แปลว่าไปเหมือนเดิมแหละครับ เชิญทางนี้นะครับ
มึงมันรับผิดชอบเลย
เทื่อนานะสู่คนในตี้เขาเห็นหลายเทื่อได้เฮ้ย
อยากย้อนวันเวลา ยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อคิดขึ้นมาคราใด ตอนเป็นเด็กน้อยและเล่นน้ำกันจำได้ เมื่อเติบใหญ่ต่างแยกย้ายไปคนละ
ไปไหนครับ
ภูผาวัดเรื่องแสงไหมคะ
อ่าครับ
อายผ่านบ่คะ
ผ่านครับ
อันขอไปนำได้ได้บ่คะ
ขึ้นรถเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ไปขึ้นรถค่ะ
ครับ ยังของมึงมาเขียน มึงไม่หนากูบอกอ่ะ
เพื่อนกินเพื่อนตายเพื่อนเก้เรียกกันแบบเท่ๆว่า hey yo my friend คนระยองเขาว่าเอาได้ไม่ว่าอยู่ภาคไหนก็เอาได้ไม่อยากเย็น เพื่อนดีๆช่วยกันจัดทุกเข็นได้รางวัลดีเด่นเป็นโคตระเพื่อนเอ้ย
นะพี่ไม่ถูกไล่ออกหรอกไล่ออกยังไงเดี๋ยวเข็มมีงานรับรองให้ เดี๋ยวพาไปทำธุรกิจเทาๆ
ขนปูน ฉาบปูน ทาสีนี่บ่
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สามหมื่นห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สามสิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบเจ็ด บาท สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด บาท เก้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตร
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวี รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ